สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับอีสานพระเครื่องนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้กลับมาพบกันเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ กับวัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ เป็นพระเหรียญนะครับ FC ครับ มาให้ FC ได้เช่าหาบูชาในราคาแบ่งปันนะครับ รอบนี้นะครับ FC ครับ FC ครับหลังจากที่เราไม่ได้เจอกันนานนะครับอีสานพระเครื่องมาแบ่งปัน วัตถุมงคลในครั้งนี้นะครับ ในราคาที่พอจับต้องได้นะครับ แบ่งปันในราคาที่พอจับต้องได้ FC ท่านใดนะครับ อยากเช่าหาบูชาวัตถุมงคลของหลวงปู่นะครับ ช่วงนี้รีบเก็บนะครับ รีบเก็บ ตามกำลังศรัทธาของเรานะครับ อีสานพระเครื่องก็นำมาแบ่งปันในราคาที่ ไม่แรงนะครับ ราคาไม่แรงที่อื่นจะ เช่าหา ราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าอีสานพระเครื่องพร้อมแบ่งปันให้ FC พี่ๆนาๆที่สนใจในวัตถุมงคลของหลวงปู่นะครับ ไปบูชา นะครับ FC ครับ เหรียญแรกเลยนะครับที่อยู่ข้างบนเนี่ยนะครับ FC ครับเป็นเหรียญนะครับ เหรียญนะครับ สมปรารถนานะครับ FC เนื้อทองแดงนะครับ FC พร้อมกรอบเลี่ยมกรอบกันน้ำนะครับ กล่องเดิมครบนะครับ มีกล่องเดิมให้นะครับเลี่ยมกรอบกันน้ำไว้แล้วนะครับ FC สภาพนะครับสวยๆเลยนะครับ FC ครับ สภาพสวยๆเลยจมูกร้อยนะครับ FC ครับจมูกร้อย เลข code number นะครับ2174นะครับ FC ครับ2174นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ ด้านหลังก็จะมียันหัวใจเศรษฐีนะครับณชาลีตินะครับ FC นะณชาลีติด้านหลังเป็นทองแดงผิวไฟเลยนะครับ FC ครับสวยคมชัด เหรียญเสมานะครับ เหรียญเสมาสมปรารถนานะครับ FC นะ จัดสร้างเมื่อปี 64 นะครับ 2564 FC ครับอีสานพระเครื่องมาแบบเร็วๆเลย FC ท่านใดสนใจนะครับเหรียญเสมาสมปรารถนาเนื้อทองแดงพร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำแล้วนะครับ FC นะมีกล่องเดิมให้อีสานพระเครื่องแบ่งปันให้ 1,250 บาทนะครับ 1,250 บาท FC ท่านใดสนใจก็ทักแชท add ไลน์กันเข้ามานะครับ ทักแชท add ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นนะครับ เสมาสมปรารถนาเหมือนกันนะครับ แต่เป็นเนื้อนะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับ FC นะองค์นี้นะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับ FC ครับ จมูกสวยเหมือนกันคมชัดเหมือนกันนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ จะให้ FC ดูใกล้นะครับ เลข code number นะครับ3007นะครับ FC ครับ3007 เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ FC นะ รุ่นสมปรารถนาเหมือนกันนะครับ มีกล่องเดิมให้นะครับ มีกล่องเดิมครบนะครับ FC ครับ มีกล่องเดิมครบๆเลยนะ FC ท่านใดสนใจ ทักแชท add ไลน์มานะครับสำหรับเนื้อทองเหลืองนะครับอีสานพระเครื่องแบ่งปันให้ FC ได้เช่าหาบูชานะครับองค์นี้เอาอยู่ที่950 บาท 950 บาทพร้อมจัดส่งนะครับ FC นะสำหรับเหรียญเสมาสมปรารถนานะครับ FC นะ มีเนื้อทองเหลืองกับเนื้อทองแดงนะครับ FC ครับ ต่อมานะครับ FC ครับต่อมาก็จะเป็นเหรียญนะครับ เฮงชนะจนนะครับเหรียญเฮงชนะจนนะครับ พระองค์นี้ออกเมื่อปี 64 นะครับ ออกปี 64 นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงนะครับสำหรับเหรียญเฮงชนะจนนะครับ สวยๆเลยครับจมูกร้อยนะครับเลข code number 2271นะครับ เลข code number 2271นะครับ FC ครับท่านใดสนใจนะ เหรียญนี้เปิดแบ่งปันให้ FC นะครับเอาอยู่ที่550 บาทครับ FC 550 บาทสำหรับเหรียญเฮงชนะจนนะครับมีกล่องครบนะครับ สนใจก็ทักแชท add ไลน์มานะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเหรียญนะครับเหรียญอาร์มนะครับ เหรียญอาร์มนะครับ หรือว่าเหรียญนะครับ หรือว่าเหรียญนะครับศิลาทองพันล้านนะครับ FC นะศิลาทองพันล้านนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นช้างสามเสียนนะครับ สวยๆเลยนะครับ FC นะ มีกล่องเดิมครบนะครับมีกล่องเดิมครบเลยนะ สำหรับเหรียญศิลาทองพันล้านนะครับ FC ครับ อีสานพระเครื่องแบ่งปันให้ FC นะครับ เอา650 บาทนะครับ FC ครับ650 บาท FC ท่านใดสนใจพิมพ์คำว่า ปิดหรือ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับที่ 0883773894 นะครับพร้อมแบ่งปันให้ นะครับสภาพสวยๆเลยครับไม่มีด่างไม่มีกระเทาะ นะครับจมูกร้อยนะครับ FC ครับ ต่อมานะครับ ต่อมานะครับต่อมาก็จะเป็นเนี่ยครับ ต่อมาก็จะเป็นนะครับ เฮงตลอดนะครับเหรียญเฮงตลอดนะครับ พิมพ์เล็กหน้าใหญ่นะครับ FC หน้าเหรียญเฮงตลอดพิมพ์เล็กหน้าใหญ่ สวยๆเลยนะครับเนื้อทองแดงนะครับ FC ครับ เนื้อทองแดงนะครับเลข code number 1067นะครับ1067เนื้อทองแดงสวยๆเลยนะครับสำหรับเหรียญ เฮงตลอดนะครับ FC ครับ FC ท่านใดสนใจองค์นี้นะครับเหรียญเฮงตลอดอีสานพระเครื่องนะครับ เปิดแบ่งปันให้นะครับเอาอยู่ที่650 บาทนะครับ650 บาทนะครับสำหรับเหรียญเฮงตลอดนะครับ หรือเหรียญที่ระลึกนะครับเล็กหน้าใหญ่นะครับเหรียญที่ระลึกนะครับเล็กหน้าใหญ่ นะครับ650ครับ FC สนใจทักแชท add ไลน์กันเข้ามานะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นอุดมทรัพย์นะครับ เหรียญอุดมทรัพย์กลมชัดมากเลยนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองเลข code number นะครับสวยๆเลยนะ อุดมทรัพย์นะครับ ต่อโค้ดแจกนะครับเลข code number นะครับ FC นะ1342นะครับ1342สวยๆเลยนะครับ FC นะ เอาอยู่ที่550นะครับ550 บาท สนใจทักแชท add ไลน์มาได้เลยนะสำหรับเหรียญนี้นะอุดมทรัพย์นะครับ อุดมทรัพย์650นะครับต่อมานะครับ นี่ครับ ศิลาทองนะครับ ตอนนี้นะครับหมื่นหินนะครับ เหรียญหมื่นหินรวยหมื่นล้านนะครับเนื้อ 3K นะครับเนื้อ3กษัตริย์นะ รายการที่10เนื้อ3กษัตริย์มีกล่องครบนะครับเนื้อ3กษัตริย์ จัดสร้างน้อยนะครับ FC นะ อยู่ในถุงซีลเดิมๆเลยนะครับ FC ครับอยู่ในถุงซีลเดิมๆเลย เลข code number นะครับ128นะครับเลข3หลักสวยๆนะครับ สำหรับหมื่นหินรวยหมื่นล้านนะครับเนื้อ3กษัตริย์นะ FC นะ สภาพสวยๆเลยนะครับ FC ดูครับ จมูกร้อยไม่มี รอยลานเลยนะไม่มีรอยถลอกนะครับ เลขโค้ดชัดเจนนะครับ รับประกันแท้ 100% นะครับ รับประกันแท้ 100% นะครับ รายการที่10เนื้อ3กษัตริย์นะครับสำหรับเหรียญหมื่นหินรวยหมื่นล้านนะ FC นะอีสานพระเครื่องแบ่งปันให้ FC ที่สนใจได้เช่าหานะเอาอยู่ที่นะครับ 1,650 บาท 1,650 บาทที่อื่นเท่าไหร่ไม่รู้แต่อีสานแบ่งปันให้ 1,650 นะครับ สนใจก็ทักแชท add ไลน์กันเข้ามานะครับ FC ครับวันนี้อีสานพระเครื่องนะก็ได้มาแบ่งปันวัตถุมงคลของหลวงปู่นะเป็นพระเหรียญนะครับ เป็นพระเหรียญแบ่งปันให้เช่าหาบูชากันนะครับ ต่อมานะครับเหลืออีกหนึ่งองค์นะครับ เป็นนะครับเหรียญพิทักษ์ไทยเนื้อทองแดงพิมพ์เล็กนะ พิทักษ์ไทยนะครับ เนื้อทองแดงนะครับสีเดิมๆเลย เป็นพิมพ์เล็กนะครับรุ่นพิทักษ์ไทยนะ สวยๆนะครับ เหรียญนี้เอาอยู่ที่650นะครับ650 บาทสำหรับพิทักษ์ไทยพิมพ์เล็กนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักแชท add ไลน์กันเข้ามานะครับ วันนี้อีสานพระเครื่องก็มีวัตถุมงคลนะครับเป็นพระเหรียญ ของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทมาแบ่งปันในราคาที่ย่อมเยานะครับที่อื่นเท่าไหร่ไม่รู้อีสานพระเครื่องแบ่งได้เท่านี้ให้เท่านี้นะครับ ให้ FC ได้ ไปเช่าหาบูชาในราคาที่ย่อมเยานะครับพระแท้ราคาย่อมเยามีที่อีสานพระเครื่องที่เดียวนะครับ ครับวันนี้อีสานพระเครื่องก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้มีมาแบ่งปันให้ เป็นพระเหรียญนะครับอาจจะไม่เยอะนะครับแต่ราคาก็พอจับต้องได้นะครับ FC นะสนใจก็ทักแชทไลน์กันเข้ามานะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ